นักสู้สยาม
วีรบุรุษเนาะ
เอาผมด้วยเอากล้องผมด้วยที่ที่
เฮียอยู่ไหนใครหน่อยที่ทีมเนี่ย
อ่าสวัสดีครับเล่าจากภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จังที่บอกครับเดินทางมาถึงแล้ว ขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ เนชั่นทีวี โปรดิวเซอร์คุณมินท่านมารอต้อนรับนะครับมาถึงเราไปกินข้าวกินปลาห้อนคัก อ่าไป ก็เนื่องจากเครื่องเครื่องปิ้นอยู่บ้านนะมันมันเก่ามันเสียก็เลยเอา เว้าให้ฟังอันนี้เว้าให้ฟังซื้อดอกเลยก็เอาไปปิ้นแพงก็อยู่บ้านผมนี่นี่อยู่ในสำนักงานอยู่ในบริเวณสถานที่ราชการเนี่ยแต่ว่าบ่ได้บอกว่าผู้ใดดอกแผ่นละสิบบาททางที่ไทยเอกสารแผ่นละสองบาทอยู่บ้านแผ่นละห้าสิบตังค์ มันก็ต่างกันนะเนาะค่าใช้จ่ายอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะสูงแต่ผมบอกให้ฟังว่าความแตกต่างทางเศรษฐกิจอยู่บ้านผมเนี่ยอยู่ไกลแต่ว่าถูกกว่าดีใจหลายพี่มี เอฟ ซี เพิ่นมาพี่เอ้ยว่าธรรมดาเห็นไหมมี เอฟ ซี มา
จากร้อยเอ็ดนะครับ
จากร้อยเอ็ดคนน่ะมามาไกลมาไกลมาไกล
จากร้อยเอ็ดครับเต็มที่
มาไกลมาไกล เมื่อนี้มายื่นหนังสือนอกจากมายื่นหนังสือทั้ง เอฟ ซี ทั้งเมื่อนี้สิไปออกรายการอยู่ช่อง ช่องเนชั่นทีวีช่องยี่สิบสองได้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแต่ว่า on air อยู่เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น กาซิมีไล่สดพร้อม ไล่สดอันอ่าอันอันนี้นัทนัทนนท์
ครับครับครับ
จำเนียนล่าอันเนี้ย
ครับครับทีมงาน
ทีมงานต่อมาครับ
ผมจักรี
จักรี อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี
ครับเคบัญชาร้อยเอ็ดครับ
เคบัญชาร้อยเอ็ด เอามานำกันคนละซื้อมานำกันคนละซื้อร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดอ่าทั้งทั้งทางครับ
ครับสวัสดีครับผมมีชัยนะครับเด้อจากบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ครับ
อ่าน้องนะครับ โอ้มีแต่ร้อยเอ็ดนี่แหละคนอีสานฮักกัน เขาเหนียวอยู่ในรถว่าได้เอาลงให้มาเบิ่งแต่ว่าดีใจหลายดีใจหลายเอายังไม่จะให้ดอกกุหลาบที่เที่ยวไปฝากผู้สาวบ่ที่ เห็นเห็นเห็นดอกกุหลาบว่าจะเอาไปฝากผู้สาวเอามาแม่ นี่แหละส่วนหนึ่งมือนี่มือนี่มือนี่ การไปออกไปลักษณะสี่ถือว่าเป็นการออกสื่อกับบ่เป็นครั้งแรกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้คุณมีแต่หนามแต่พอตัดหนามออกมาให้เนี่ยบอกโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ คนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟใหม่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเห็นนะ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 เอาเอามามามาหยุดหยุดทั้งทางกันมามาขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับกำลังรวบรวมเอกสารแล้วก็สิไปยื่นแล้วก็สิไปยื่นเสร็จแล้วก็สิทั้งคณะนี่ก็สิออกไปมุ่งไปอยู่ที่อ่าสตูดิโอของ เนชั่นทีวีครับช่องยี่สิบสองที่อยู่บางหน้าเมื่อกี้ได้บอกบอกไปแล้วว่าสิไปวิธีไปไปจังได เมื่อนี้ก็ถือว่า มวยบ้านนอกมวยบ้านนอกเขาผู้ท่อนแต่ว่าต่อยระดับโลกว่าเป็นธรรมดาเป็นว่าระแห่งชาติแล้วเด้ในการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นดานาเขามาเลยครับดานาเขามาเลยเขามาจมเขามาไหว้ผมเลยค่ะฟังว่าได้ซับจับไปกระเดียด ตำรวจดีๆมีบ่เอื้อบ่อยากมือนี่มามาพึ่งผ้าอาศัยบารมีนายตำรวจสถานอาองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เพิ่นเพิ่นยังมีคุณธรรมในหัวใจ ขันเพิ่นว่ามีคุณธรรมในหัวใจผมบ่มาดอกก็ย้อนเพิ่นเป็นคนดีนี่แหละผมค่อยมามื้อนี้มาหาคนดีที่ผ่านมาอยู่ทางนอกมีแต่คนบ่ดีคนดีๆอยู่ในกรมตำรวจมาหาแล้วมื้อนี้คนบ่ดีอยู่ทางนอกมัดมานี่ก็ได้ต้อนรับอย่างดีเพิ่นว่ามาหยังมาหยังเข้าเจ้า ย่างกายมาทั้งเขามาเข้าเจ้าถามว่าแม่นบ่แม่นบ่ซี่ใส่แม่นครับจับมือก็ได้ว่าซั่นหอมแก้มก็ได้พร้อมแต่ว่าหอมโบราณบ่ได้ <laughs> เออครับก็ต่างคนต่างมาด้วยด้วยจิตอาสาอยากมาฝากคำถามอยากมาเป็นตัวแทนเพื่อที่ถ่ายทอด สิ่งต่างๆนักรบมีบาดแผลสู้คนนักรบมีบาดแผลสู้คนในเมื่อสมัครใจที่สิเขามาแล้วในในเมื่อสมัครใจที่สิมาเฮ็ดแล้วอีหยังสิเกิดขึ้นอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตบ่มีผู้ใดสามารถคาดเดาได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งประวัติศาสตร์มีไว้ให้บันทึกประวัติศาสตร์มีไว้ให้เว้าถึงแต่ว่าประวัติศาสตร์สิบ่บอกว่าอันไหนดีอันไหนชั่วแต่ว่าประวัติศาสตร์ต้องบันทึกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะอย่างครับเพราะว่าภาคประชาชนได้ร่วมกันออกมาอย่างบ่เคยปรากฏมาก่อนเกี่ยวกับกรณีคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องอันนี้ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์เป็นปฐมเหตุที่พวกเข้า สิเปิดนาสู่กันแล้วครับระหว่างภาคประชาชนกับผู้ที่เชื่อว่าเพิ่นที่เป็นผู้ที่ถือกฎหมาย พวกเข้าบ่มีหยังดอกครับมีแต่เอาความจริงเอาจากเหตุการณ์จากการกระทำแต่ละคนนี่ถูกกระทำมัดที่บอกมาทั้งมัดนี่
แมนแมนครับ
อ่ามีรถสู่คนบ่รวยดอกแต่ว่าดิ้นรนอยากมีรถคือเขาอยากไปมาสะดวกคือกัน คันว่าเมียบ้านยังไงคือรถทัวร์นี่โอ้มันบ่มีลายสีเลยแต่ว่าก็ดีมีอิหยังกับว่าคือรถทัวร์ก็ถูกจับดอกแต่ว่าในเมื่อมีถูกการกระทำกันต่างๆสิมื้อเช้านี่ทั้งจากโคราชมาโคราชระหว่างเดินห้างอยู่ในรถของข่าว มีชาวบ้านโทรมาบอกว่าผัวนี่เงินเดือนเออเงินค่าขับรถได้มือละพันบาทถูกปรับไปแล้วห้าร้อยบ่ทันได้เครื่องมืออยู่ถูกปรับห้าร้อยละอีกเครื่องมือที่เหลือจักสิได้ใส่เงินเอาไปเอามาเลยสิเช่าขับรถเพราะว่าขาดทุนขับรถแล้วขาดทุนเจ้านายเขาบ่ออกให้ได้เงินนะ เพราะว่าคือคนมันเฮ็ดจังได๋ก็สร้างแล้วอีกเจ้านึงมานี่ ขับมา บ่คาดเข็มขัดว่าซั่นก็เอามือแตะๆไว้อยู่แต่ว่าแห่งแห่งบ่ได้เสียบ
บ่ได้เสียบ
เออบ่ได้เสียบเพิ่นเลยบอกว่า ไม่คาดเข็มขัดปรับสองร้อยเตือนบ่ได้ติบ่ เล่าเลยบอกว่าชีวิตกับชีวิตกูมึงเป็นอย่างคือที่ฮักกูหลายกว่าชีวิตกูว่าซั่นแล้วว่าให้กูฮักชีวิตกูอันนี้ภาษาโคราชเพิ่นเว้าเนาะภาษาโคราชเพิ่นเว้าผมก็บ่ได้เว้าหยาบเราเว้าตามเพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นเพิ่นก็ฮักชีวิตเพิ่นคือกันเพิ่นก็บ่อยากตายดอกใครลังเทียมันก็ มันก็ถือว่าถนนเล็กๆน้อยๆง่ายจากมองหากินยังไงไปสัมปทานในหม่องใหม่สัมปทานโดยบ่ต้องเสียเงิน อยู่ในโคราชหลายค่ะก็เซเว่นอีกบัดนี้ไอ้ที่จับรถแว่นเขาบ่ว่าดอกจับรถแว่นจับไปเลยจับรถไอ้ที่ท่อเสียงดงเสียงดังอันนั้นมันรบกวนชาวบ้านชาวบ้านอยากให้จับอยู่แล้วแต่ว่าขันที่มาเฮ็ดขันที่มาเฮ็ดจังซี่มันผิดหมดนั่นล่ะ แล้วกับปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ปรากฏการณ์การตั้งด่านในประเทศไทยบ่เคยมีมากมายขนาดนี้เลยมากปรากฏมาก่อนสมัยที่กี้นี่โดนๆค่อยพอเทีนึงซุมื้อนี่ออกตอกซอกซอยมีหมด ไปมองนั้นมามองนี้บ่มีย่าน จักเป็นนโยบายสงสัยเป็นนโยบายมื้อนี้สิไปถามนะมื้อนี้เราสิไปถามจักน้อยนี่สิไปยื่นหนังสืออยู่ที่สำนักงาน อ่ารับหนังสือแล้วก็กสิไปยื่นตรวจสอบเรื่องการการนำประวัติของประชาชนการละเมิดสิทธิของภาคประชาชนนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมกับพ่อทราบกฎหมายเล็กๆน้อยๆว่าการนำเลขการนำประวัติอาชญากรของแต่ละบุคคลของประชาชนออกมาเปิดเผยในสาธารณะเนี่ย อ่า มันจะเป็นยังไงก็จะไปขอเบิ่งว่าคนที่เอาประวัติผมออกมาโมเมนต์นี่ทุกวิถีทางสารพัดวิธีสารพัดวิชามานที่นำออกมาเพราะท่อ นี่แหละครับสังคมเลวเพราะคนดีเขาท้อแท้ อ่ะของเฮาผู้ใดสิเว้าอีหยังแน่ อ้าวเว้าจักเล็กจักน้อยเอาบอก เอฟ ซี เฮาแน่
อ๋อเยี่ยมมากครับวันนี้ดีใจมากครับได้พบนักสู้ตัวจริงครับนักสู้ภาคประชาชนที่เรารอคอยมานานครับผมเชื่อว่าชัยชนะต้องเป็นของประชาชนครับเพราะเป็นปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศของชาติครับ
เออ
ประชาชนได้เห็นพ้องต้องกันแล้วว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องปรับปรุงจะต้องแก้ไขและจะต้องยกเลิกรางวัลนำจับ ครับผม
อ้าวผู้ใด
ครับขออนุญาตฝากนะครับ
อ่าอ่าเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาฝากฝากฝากเลยฝากเลยเอาเลยเอาเลย
อาจารย์อาจารย์ครับขออนุญาตฝากจักหน่อยนะครับเด้อ ผมเป็นคนอีสานคนหนึ่งแหละครับก็คือ
ที่หน้าตาดี
<laughs> กับพ่อไปวัดไปว่าเนี่ยครับก็คือมาเห็นงานนะครับถ้ามาหากินยุงเทพนะครับเนาะ หลายครั้งหลายคราวที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้รับความบ่สะดวกครับก็คือเรื่องการตั้งเอ่อตั้งด่านจราจรที่บ่ถูกต้องนะครับอย่างอาจารย์ท่านก็บอกว่าชัดเจนนะครับคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องถ้าถูกต้องก็ทับไปครับเฮ็ดไปบ่มีผู้ใดว่าหยังครับ ผมได้รับความเดือดร้อนเนี่ยคือเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยนะครับขอหาเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเจอว่าเอ่อ ขับขับรถมาแล้วนะครับอาจจะแซงขึ้นมานะครับแซงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เอ่อ รถอาจจะมีแซงเอ่อซ้ายนะครับแซงซ้ายแล้วก็ชิดขวาจังซี่ครับแบบเนี้ยนะครับบ่มีการตักเตือนครับส่วนมากครับมีแต่เก็บเงินมีแต่ปรับนะครับ ผมอยากทราบว่านะครับถ้าตำรวจมีความจริงใจนะครับ เอ่อท่านได้มีการตักเตือนนะครับหนึ่งปีเนี่ยท่านตักเตือนไปแล้วมีผู้ใดแน่รถทะเบียนนี่ยังครับชี้แจงให้ชัดเจนครับ ส่วนมากครับ มีแต่จับมีแต่ปรับครับในกฎหมายบอกว่าถ้าทำผิดเล็กๆน้อยๆครับตักเตือนแต่ว่าการกระทำจริงบ่แมนครับ ถ้าโบกปุ๊บต้องจ่ายเงินครับ ผมมีการที่ว่าตักเตือนครับส่วนมากเป็นแบบนี้ ผมก็เลยจะมาเรียกร้องนะครับเพื่อความเป็นธรรมให้คนใส่รถใส่ถนนนะครับอันนี้ผมก็เป็นพลังเงียบบ่เคยขึ้นมาแบบนี้บ่เคยออกมาต่อสื่อสื่อมวลชนแบบนี้แต่ผมอะครับ ทนเห็นความอยุติธรรมบ่ไหวครับ ในประเทศไทยต้องเกิดความเป็นธรรมโดยเร็วครับถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ชาวบ้านสิเดือดร้อนนะครับเงินมือหนึ่งนะครับค่าแรงเขามือละสามร้อยห้าสิบจับเขาครับคนละสองร้อย สามร้อยก็มีเขาเสียอย่างกินครับจังซี่แหละครับ อยากให้คิดฮอดคิดถึงหัวใจประชาชนคนทำมาหากินนำ นะครับท่านมีเงินเดือนครับท่านรับงานอาสาเขามารับใช้ประชาชนแล้ว จังใดก็คือว่า ให้ท่านนะครับจำคำขวัญของท่านไว้นะครับคำขวัญว่าอีหยังผมได้ไปศึกษาได้ไปอ่านมาระยะหนึ่งแล้ว ผมได้ไปเบิ่งแล้วนะครับถ้าตำรวจนะครับจราจรโดยเฉพาะจราจรที่บ่ถูกต้องเนี่ยบ่เคยเอาคำขวัญของตัวเองมาปฏิบัตินะครับสร้างแต่ความเดือดร้อนให้ประชาชนตั้งด่านบ่เว้นระยะครับสามกิโลห้ากิโลก็มีในถนนเส้นเดียวกันนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เชิญครับท่านต่อ
เอาเอาต่อไปต่อไปเอาจังหน่อยจังหน่อย
จังน้อย
ฮะ
เอาครับพี่พี่พี่เอกครับพี่เอก
ครับไม่เป็นไรครับครบครบครบถ้วนแล้ว
เอาเอาเอกเอกแม่เอาเอกเอาเอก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 จังหน่อยจังหน่อยเอา
ครับครับ ครับ ครับครับ
พี่เอก
เป็นน้ำจิ้ม
อ่า
จังน้อยนะครับ
น้ำจิ้มอ่าอ่า
ได้ได้ครับ คือผมก็ฝากไว้ที่ผบตรครับเพราะว่าด่านกวดขันวินัยจราจรของท่านเนี่ยท่านไม่มีการควบคุมดูแลเลย อย่างเช่นคำสั่งของท่านที่บอกว่าตั้งไม่ไม่ให้ซ้ำซ้อนกันเนี่ยท่านก็ปฏิบัติไม่ได้เลยด่านจราจรอ่าเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วนะครับก็ฝากท่านให้แก้ไขสั่งการแก้ไขด้วยด่วนเลยเพราะว่าระเบียบปฏิบัติของท่านเนี่ยมันบกพร่องอย่างหลายประการเลยครับก็ฝากไว้ท่านเนี่ยครับ
พวกผมมาเมื่อนี้มามีแต่ใจ มาเป็นถือว่าตัวแทนคนทั้งประเทศเลยครับมาเมื่อนี้ มาสะท้อนภาพสะท้อนปัญหา สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมเกิดอิหยังขึ้นกับสังคม สังคมสังคัง สังคมที่เอารัดเอาเปรียบผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า อาศัยช่องโหว่ของกฎหมายอาศัยความบ่รู้เท่าบ่ถึงการ อันดับแรกคันแม่นชาวบ้านตาสีตาสาคูไปซะก่อนหมาตัวใดมันสิบ่ย่านมันก็ย่านเหมือนทุกคนตัวบัดนี้เพราะมันย่านเป็นที่มาของจังใดบัดนี้เป็นที่มาของช่องโหว่ที่ในในการใช้อำนาจ ข้อละมั่งครับ เนาะผมว่าเอาเอาเอาให้มันพอสมควรสมมาสมควรแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันสวนทางยิ่งหมู่ผมออกมาเท่าใดบัดนี้ คือยังเฮ็ดใส่นี่ ยิ่งหมู่ผมออกมาเท่าใดด้านแห่งหลายแม่นบ่
หลายครับ
หลายคักเลย
แต่ว่าพลังมวลชนเขาสิเพิ่มขึ้นมาครับ
เอาเฮาต้องมาซอยกันใครในเมื่อเป็นมันเป็นจังซี่ในเมื่อเขาเจ้าบ่ย่านเฮามันแห่งก่อให้เกิดพลัง
ต้องหลายขึ้น พลังเงียบ
พลังเงียบพลังบริสุทธิ์ของพวกเขาออกมา เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่นแม่นผมออกมาเว้าเป็นรายวันเขาเจ้าก็ยังออกมาคือเขาเจ้าก็ตั้งบ่ย่านเลยอ่ะ
แมนครับแมน
เพราะอีหยังคอยบ่ย่านเพราะมีคนอยู่เบื้องหลัง คนอยู่ข้างหลังเขาเจ้า เมื่อนี้ล่ะสิเว้าเรื่องรางวัล จากค่าปรับเงินไปเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากค่าปรับเส้นทางมันไปจังไดแน่ ผมยื่นให้สอบเลยมื้อนี้สอบจังหวัดจังหวัดนึงที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานน่ะ อ่าสอบ สอบย้อนหลังพร้อม ลองเบิ่งผู้ใดสิซอยก็ซอยกันไปเอาตำแหน่งมาแลกเอาเด้อ แต่ว่าผมว่าเป็นหยังดอกแม่นผมเป็นหยังไปเฮ็ดหยังผมก็บ่ได้เพราะว่าผมมันมันเกินไว้ไว้ตายแล้วแม่นผมออกแม่นแม่นผมเป็นหยังไป โอ้ยพี่น้องผมแหงหลายแหงออกมาหลายชนะพร้อมบัดนี้มึงจะจื้อ ของพวกผมนี่ออกมาเนี่ยนะบ่มีเบื้องหลังแล้วก็บ่มีนายทุนบ่มีวาระซ่อนเร้น ไอ้เก่งแท้ไอ้ประดิษฐ์ประดอยไอ้ผู้การอยู่ทางภาคใต้น่ะนะเว้ามาเว้าให้เก่งเว้าให้แต่ชาวบ้าน ย้ายมาทางภาคอีสานในหน้าสีพยายาม เก่งจะอยู่ทั้งพุ่นล่ะขันเก่งขึ้นขันคิ้วขึ้นมาทั้งที่ สิพาไปต้อนรับเลย เมื่อแนวสีเบ้าเบ้าฮอดชาวบ้าน ทั้งที่เจ้าของเป็นผู้ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุข ตานักแน่ในชีวิตน่ะนะใกล้สิเกษียณแล้วอยากเกษียณดีๆคืออยากเกษียณแบบมีน้ำตา บ่ได้คู่บ่ได้ดอกแต่ความจริงคือความจริงลูกลูกผู้ชายเนี่ยมันคู่คนบ่ได้แต่ว่าบ่มีอาวุธบ่มีหยังมีแต่ความจริงใจมีแต่ความกล้า นี่ล่ะพวกผมเนี่ยคนดีแปรบ้า มาออกที่ออกมาจริงบ่นี่นี่ดอกเอาเบ้าออกมาฟ้าละซ่อนเล่นมีพวกนายทุนหนุนหลังบ่เคยยุยงส่งเสริมบ่เคยบอกว่าให้ชาวบ้านมาแหกกฎเลยให้ต่อสู้กับความอยุติธรรมแม่นบ่ให้ต่อสู้กับสิ่งที่บ่ถูกต้องแม่นบ่
แมนครับ แมนครับ
อ้าวเอาละสันเวลาที่ไปยื่นหนังสือข้าเจ้าสีพักเที่ยงไปกินข้าวขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนและคณะ เอฟ ซี ทั้งหลายขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ